ล้านตรงไหน
จุ๊บทางนี้
จุ๊บทีนึง
จุ๊บสิ
จุ๊บหัวล้านทีนึง
<laughs>
เออ
ชวนสาวๆ มากินข้าวแล้ว
อยากดูใครทำไมก็ต้องทำ กินที่น้ำ
กลับมาแล้วก็นอนเลยนะ
ไหนจุ๊บจุ๊บดิ
จุ๊บหัวล้านก่อน
หัวล้านกูอยู่ไหน หัวล้านละ จุ๊บหัวล้าน
ให้ใคร ให้ใคร ให้ออฟหรือให้แม่ ให้ใคร
อย่ามานอน รับหน้า
โอเค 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 โอเค
บายบาย
เว้ย
รอด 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 รอด
ไป พ่อปู่ก็จะไปทำงานต่อ
ไปนะ เป็นไง หายดียัง ได้ไหมแม่ พ่อ
บ๊ายบายปู่ดู
ให้ปู่ก่อนนะ ปู่
ปู่ดู
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บ
บ๊ายบายอานนท์ด้วย
ส่งจุ๊บให้ปู่ด้วย
ไหนบ๊ายบายอานนท์ดิ
อ่ะ ส่งจุ๊บ ยิ้มหวาน อ่ะ ทำตาปิ๊งปิ๊ง
มาแล้วจ้า
เอาไปไหนแล้วลูก
สวัสดี
เอาตัว
สวัสดีครับ
มาอยู่บ้านพ่อที่บวช
โป้ง สวัสดีนะโป้ง อ่ะ เอาน้ำเย็นมากิน
เอามา เดินทางปลอดภัยลูก เดินทางปลอดภัย
จ้า
เดี๋ยวย่าปรุงแล้วเด้อ
กลับแล้วนะ
เด้อ
จ้า